อตอนนี้ทีมงานเขาก็เลาะไปดักตามจุดต่างๆไปดักกระหอกก็มีขะหอกกินมากมาม่อีน้อเลยแล้วก็เลาะใส่ดักกับหนูแต่ว่าเขาก็สิเลาะใส่ดักแถวไหนกับพอมีอยู่แปดลังเขาสิใส่แถวตีนผู้นี่แหละแถวท้ทำใกล้ๆกับถับห่อพี่น้องเลย ใจพูดแหละทางลงผู้นี่ยิหล่อไปจางฉันมันจะมีทำฉีหล่อไปเลยโอ้แม่นเอนียงไงป้าตัวทำหัวใหญ่แท้น,นี่หัวก้อยพี่น้องไอ้หัวก้อยนี่นี่เครือมันนีป่ป้าตัวใหญ่ให่ลีพุนพ่นปุ่นป้าตัวโอ้ยหัวบักใ,ใหญ่เลยพุน่นป้าตัวอยากหลายหัวอีก ย้วน้ำกันในหัวใหญ่หัวหน่อยเป็นสงเห่าเลยพี่น้อยนี่ตัวนี้ก็แม่นหัวก๋วยเนี่ยมันคือเป็นเด็กฉี่เนาะเออมันสงเหเผวจ้าวนมันมันอยากลบนะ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 นี่หัวแบกใหญ่หนึ่งิ่งยันเบิ่งก่อนึ๊บดีออุ้ยผมหัวมันเห็ดสงเห่าเลยหัวแบกใหญ่หนึ่งโอ้ยเอาง่ายเลยพี่น้อยนะนะหักไล่หัวมันติดกันเลยเป็นเป่าเลย ป่นปนโอ้ยเอาง่าย well> ันนะถุงก๋วยพี่เด็กเยมาเอาบาดในสิมาเอาอยู่พี่ไปอันนี้ห่างนกอันหน่อห่างนกเนาะหน่อยเออห่างนกยังแล่นี่ได้เนี่ห่างนกนี่มันเดช่างอย่างนี้ตัวไปยินตัวนี่ขึ้นพ่น โห้ง่ามขนาดพี่้อ้ยไห,เหนเละเอาใส่อยู่ไหนเละโอ้โตโพุ่นพี่ง่ามขนาดเลยก้อนหินก่อนเดียวตัง้งนี่ถึงเหรอใส่อยู่อ่ะมันเป็นทำทำนู้นี่เด็ดเด็ดมันปุ่นพายหินจะงอกชูงได้พาตัวนี้เป็นก้อนหิน ก็มาใส่นี่หูมันไงโอ้ทำตัวทึงเขาไป่ใช่เพราะได้ยิ่สูงไปทีมงานเอาผันใหม่ปอกๆอยนี่นี่ีใกวางนี่นี่ทำตัวนี่ไเที่วทำเี่ยงาเลยไม่แต่ทางโนเที่ยวเาใส่ดยวนเน่ก่อนนี่ก็ใส่ซอง เอามาใส่อยู่ถมนี่แน่ถมลงไปนี่ชองหลังยังอีกลังหนึ่งยังขับลังมังก็จะไปใส่ป่ะโอ้วนกระจาอาใหม่อี่นอ้องเอ้ยนี่เอาไปใหม่ๆหม่อันนี้มันใหม่ใหม่เต้นาน้ำพี่นอ้องเอ้ยดำงามเลยอันต้นน่นกะก็ะจอกเอาไป บน,บนทางขึ้นก็นได้ยากลำบากสว่วงพวนนะเอาขึ้นจะต,ตีนผู้ทะยางเต่โตยังพอแห่งเลยน้องเอง้ยน,น,นี่ทางบนเขาจะเอาใหม่ขึ้นโอ้เนร่ังสุทดท้ายเอาใช้ขูตัวนี้แล้วนี่นี่โอ้สิไดยมีแต่บนคััๆลงไปพุนครัก คนนี่ก็คือดดิน,นี่ทางพี่ตุบปุ้นเป็นหน้าผาสูงขนาดนด้พี่น้องเลยปุน้นน้ำต้นลงมาหนีได้หนินี่มันเป็นห้องนี่เฮ้ยโอ้ตุ๊บ้าสมพวนไอ้น้องแมนฮวยอยังวะ้อสัตว์กูจักนี่โอ๊ยขี้ตบโอ้ยลมลมบัวแล้วปุ้น อืมเน่เน่เน้อไอ้อยแซวหอยเห็นหอยเห็นนี่างนี้นี่ยหอยเห็นพี่น้องเอ้มาหากินโอ้ยน้ำไหลซอดออกมาหนึ่นี่อุ้มันเป็นผาเห็นไปเลยจนชุดผุเลยเนี่ยคนไปเทิรมันจะเป็นผู้ตีนผาลงมาเทียวนะเขาลงมาเทียวไปนี่น้ำมันสิไหลหลอดลงมาเนี่ย อ๋อโอ้บนเปตตาใสขนาดนี่น้องเอ้นี่ห้อยใสวางนี่เลยนี่จนเกี่ยงหมดคือห้อยหนูหยังลงมามาแต่ทถ้ำปะคือเป็นตาหมี่ขนาดนี้น้องเอ้ห้อยใสวางนี่แหละ ห้อยบักทอกห้อยบักทอกบักทอกทง่ายเลยนี่ยนี่ห้อยจำซามเหนิ้วเลยง่ายชุ่มควรได้นี่ยฮาทำระดับสองขานได้นี่ยลอยโลดได้ได้หมูตัวนี่นห้อยมันไปผุเลยได้ไปน้ำทางเลยนี่โอ้โหเนี่ยเนี่ห้อยมันนี่ยเนี่นี่น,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 นี่ออกไปนี่เลยได้ ออกมาใช้ตามทางออกมาใช้คทางเนี่ยโอ้คขอดมันนี่มันเคยเที่ยววันนี้มันก็นจะเที่ยวเลยนี่นมันออกมาใช้ทางเลยทั้งด้านนี้เป็นทิศตะวันตกด้านนั้นทิศตะวันออกร่มพัดแห้งเลยจนผมปิวเลย ล่มล่อแล้วพี่น้องเอ้ยเดินจิบเอ็ดหัวลมตองเดินจิบสองหัวลมนาเดินจิบสองหวัวลมยาวระบาดนี่พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นวิวอมๆอ,อดูในด่านในลมพัด ตัวนี้จะเป็น ด้านหินกว้างใหญ่เลยนี่แต่ด้านหินเลยเดินพี้องเลยเธอนี้เป็นหินแผ่นเดียวเลยเออถ้าเป็นกรลิมลงตกดินและ ต้นไม้ขยุ่งพี่น้องเอ้นี่เขจอบักเอา,าไรล้มแน่นอยขาจอกบักเอาเอาานี่ยมันแตกออกลายงากเก่าได้ปะเนี่ยอันนี้มันไม้ขยุ่งไม,ม้ที่มีราคาแพงเลือดเต่ต้นแน่นอยมัน อันนี้ก็จะเป็นแทนที่ก็จะเอื่นว่าผู้แทนก็จเจินผู้แทนก็ม่นเห็นสองก้อนนี่แหละพี่น้องน,นี่ก้อนนี่แหละเห็นมันเห็นเป็นแทนบอลเราเคยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งหลยขังแหละไปมาก็ต้องเลยเอาก้อนหินนี่บูชาเนาะ เอาเห็นนี่เขาไว้เนี่ยเอาเออเจาตีเจ้าทานไปบ่อยเจ็บขามาบ่อยเจ็บแข้งบุง่งแย่งลูกล้านลูกล้านมาหากินหนันหยำให้โซให้มนันนี่มีคนเก็บดอกไม้มาบูชาอยู่ปนกเ็เลยเอ็น่าผู้แทน พระแทนตัวนี้แต่ก่อนเคยมีวัตถุสิ่งของโบราณตะกี้นะเป็นกระบอกปูนมีตัดีิเสียดหลายยู่ในนี้หินก่อนนี้มันจะเป็นก่อนเดียวกับหินแผ่นดันนะี่แต่ว่ามันกิ่วอยู่หันแล้วมันก็สวดขึ้นั้งไปที่พักเขายับเข้าไปในดันนะเข้าไปในดง สิเป็นด้านหน่อยเอาเก็บเอาพื้นไปดังไฟไปเฮ็ดยุ้ยกินถาทีมงานห้องแจ้งมากอะได้ยินแต่เสียงนกห้องสนั่นทีละ บรรยากาศย่ำเส้าวเข้าท่าขนาดพี่น้อยอากาศกับพอด,ดีนอนขึ้นในซีนหนาวๆหน่อยเขายังล่อลุ่นถานในผ่านมามาอีกเขาจังเงียบกินเอาสีดังไฟถ่าในผ่านก่อนเขาเขาก็หนึ่งซุกแหละเขาหนึ่งเส้นหม้อหนึ่งเลยเส้นหม้อแกงหนึ่งเขาเนี้ยพี่น้อย แบบหุงเอาหุงเอกคือเขาเจ้าเนี่ยแต่ว่าเป็นเทคนิคและไอเดียของในผ่านใหญ่ผ่านขานผ่านขานก็ได้เทคนิคมาจากผ่านกรรมแต่ว่ามันในผ่านกรรมมาได้ไยมได้ไหมครับอนตอนนี้บางบางเขาบางเขาล้ำ ตอนนี้ก็กินได้ชองบังได้มากผอมกันเขาจยังเสียกินคือเดียวผอมกันเลยแต่ตอนนี้ผลงานถ้าใคร สามสามโตมีเตนูไหวเลยแล้วก็ปูกไข่ไงเ,เพราะได้กินได้อย่างพี่น้อยมาหาก,กินใส่ชีวิตอยู่ดงอยู่ป่ามาแลวสบายจิตสบายใจมันี้เขามากับทีมงานทีมงานใหม่พี่น้อยแต่ก่อนเขาเคยไปกับนายพันอาแต่ตอนนี้เขามากับนายพันนายพันขานัวหน้าใหออญ,ญ่มีพันดอนพันดอนเมโกโคซิง ผ่านดาวผลงานผ่านดาวกัอนในสองคืนนี่ในนกเขาดาวเงียบ,บแน่เป็นก็นได้นกนี่ล่หนูห้องฉันนั่นอโอ้ตัวนอกนกพาตัวนก พูดพูดปุ้บบยบินฉนนันเลยมาจับนี่นี่โอ้โอตัวนี่นี่นี่ไปเลยพูดพูดนี่มาจับนี่นี่สี่หัวโตหมแจ้งมาห้องฉนันออกหากินนก ห่องฉะนั้นแกงมาี่อ้อนเอ้ในและบอนทับเขาอ,อยู่เป็นบอนอยบอนเศร้าเข้านี่มาน้ำกันหกคนเอาใส่อู่นอนอยเปยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อนอนจุ่มใสกกห้างต้นเดียวนี่หกคน,นีนจองใส่ต้นห้างต้นเดียวเบิดได้พี่น้องไยโอ้เขาทาบรรยากาศขนาดนอนคืนดีก็ได้นี่แล้วก็เอาไหม่มาซักใส่ไม้นี่แม่นในผ้าเอาเสียเม,มือ่อห็นใหม่ตอกเขานี่ตัดไหม่ใหม่ห็นต,ตอกเขามากระถือว่าโบเดชีเรียกเชียงานมาเอาตัดเอาไหม่ ไม่ตอกเขาพร้อมเลยปองมะเน่าขนาดได้ไหมกระชะนี่ตีวา่ามาบพอได้เชียเถี่ยวพี่น้องเยมาหาอยู่หากินได้อยู่ได้กินแล้วก็ตัดเอาใหม่เมื่อนำอีกเอาใหม่เมื่อเห็ดไม่ตอกเขาโอนในผ้าเน่าตัดมะแล้งกระชิกค้อนค้อนเน็เดสองปองท่อนหนึ่งสองปองท่อนหนึ่งขามาัดใส่รถมอไซค์มาเลย